ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง OLE GAMER ครับผม วันนี้พามาอยู่กับเกม World of Tanks ในทวีปเอเชียนะครับผมครับมันมีภารกิจใหม่เข้ามาครับ ตอนนี้ที่ผมดูอยู่ครับ โครงการไฮเปอร์เลียนครับผม ผมไม่รู้ว่ามันเล่นได้ไหมนะ มันมี ให้เราเข้ามาเล่นครับผม อันนี้ไม่มีกุญแจ นี่ครับมีรถถังให้เลือก อยู่รถถังระดับ2ขีดนี่ก็คือรถถังกลางนะ มีให้เลือก1 2 3 4คัน ไม่รู้ผมมีแค่1หรือเปล่านะหรือยังไงก็ไม่รู้นะ อันนี้ยังมันเพิ่งมีวันเนี้ย โอเคลองไปเล่นดูแล้วกันนะครับ โครงการเหมือนมันเป็นเหมือน ไอ้นี่ใหม่อะครับผมอะไรนะ ภารกิจใหม่อะครับผม เป็นห้องให้เลือกใหม่ เป็นเหมือนคล้ายๆจัดกิจกรรมสักอย่างอะนะครับ ผมได้เลือกรถถัง Thunderbolt มาแล้วครับ ตอนนี้วิศวกรศูนย์ ผู้ไล่ล่า มีคนที่รออยู่ 261 คนนะครับ โอเคเรามาเล่นโหมดนี้ดูว่ามันเป็นยังไง ไม่เคยมันเพิ่งอัปเดตเข้ามาครับผม ไม่รู้หาห้องนานหรือเปล่านะ รอดูแล้วกันนะครับ เมื่อกี้มันขึ้นมาให้เราเปลี่ยน มันเหมือนมีคนเล่น ผู้ไล่ล่าเยอะครับผม มันเลยเปลี่ยนให้ผมมาอยู่ในฝั่งของ วิศวกรครับ
Hello, Ermelinda.
รถถังคันนี้
Hannelore, you joined forces with the Alliance?
โอ้โห มาฝั่งไม้
Their resources will help me save you.
คันเดียวฝั่งมัน 5เหรอ
Save me? <laughs> I don't need saving.
อ๋อ เรามีเหมือนมี skill ด้วยนะด้านล่างอ่ะ
Anyways,
ผมไม่รู้ว่า
my father and my creation shall be your undoing.
โอ้ เป็น skill เนาะ
Oh, how delightful.
โอเคครับ เครื่องกำเนิด A เครื่องกำเนิด B มันให้เราทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวปัญหา ให้เราคุ้มกันหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะครับ ให้เราคุ้มกัน ว่ามีคนไปยิงแล้วเหรอ อ้าว
There's nothing for you there. Back away, or I'll get angry. You dare approach my generator? You pay for this.
โหมดนี้สนใจน่าสนใจรถถัง น่าเล่นดีครับ
I should switch the shield to independent power supply. The Blitzträger is vulnerable. Attack it now.
โอ้เหมือนโดนทำลายเครื่องกำเนิด A เราโดนทำลายไปอะ <coughs> มันทำให้รถถังเรา
Excellent shot!
แต่รถถังมันดีมากเลยนะ
Oh, you're going to pay for this. I will hunt you down. I'll crush you as easily as you crushed my sentinels.
โอเคตอนนี้เราต้อง ป้องกันปะป้องกันเครื่องกำเนิดไฟ
An attempt to sabotage my generators? Watch as I counteract your feeble attempts with calculated precision.
อยากรู้ skill 3คืออะไร โอ้บาเลีย
Did they destroy my shield? We've breached the shield. Keep pushing. This is our chance to bring the Blitzträger down.
ตอนนี้เครื่องกำเนิด C เราพังไปแล้ว รอ cooldown 42เดี๋ยวเราต้องรอ cooldown ประมาณ34วินะครับ
Ouch! Are you hurt?
Well, you can't penetrate it, right?
ตอนนี้เครื่องกำเนิด C กลับมาแล้ว โอ้มันไปจัดการเครื่องกำเนิดตรงนั้นอีกแล้ว ร้ายกาจจริง
Now, you'll see why you never take what isn't yours. Sabotaging my generator, are you? Don't think that will spare you from my wrath.
จะไล่ล่าเรา เอาไปจัดการมาเลยครับ
You may have disabled my shield, but you walked into his Alliance den.
อุ๊ย
Prepare for annihilation! The shield's disabled. This is our opening. Attack now, with everything you've got.
โอ้ฝั่งมันเยอะ
Want more? Hey, where did it penetrate? Go get some rest. Oh, you're going to pay for this. I will hunt you down. I said, halt!
เดี๋ยวเราจะตายแล้ว ต้องรีบไปกันตรงนู้นก่อน มันวิ่งไปนู่นแล้วคันนั้น
Excellent shot! Your death empowers Hyperion!
ไปสู้ๆ
Believe me, you got off easy. The Alliance only has one tactic. Break, crush, destroy. Hey, it says danger. Keep out.
ตอนนี้เครื่องกำเนิด A เราเสียไปแล้วนะ กำลัง น่าจะกำลัง cooldown อยู่ครับ
Ha ha! Penetration! I had full confidence in this protection. Great! The force field's working! Hit the module! That's a good barrier. Very reliable. Go down! Stay on your guard. Hyperion is ready. Ouch! Are you hurt? They dare attack my generator? Their attempts will crumble beneath my unstoppable might! One down!
ต้องสู้อย่างนี้เลยอ่ะ
I had full confidence in this protection.
โอ้ย cooldown ศูนย์
We're out of supplies.
เราแพ้เหรออ๋อ
You outmaneuvered us, Reminder.
ได้รับชัยชนะ
Outmaneuvered, outsmarted,
<laughs> ก็ยังงงๆอยู่เล่นครั้งแรกอะ
and outclassed.
ครับ
I am the supreme mind.
ผ่านด่านแล้วได้ อันนี้มา100ชุดเริ่มต้นผู้ไล่ล่า อ๋อ เป็นเหมือนกุญแจปะ รับทราบ ได้เงินมา50,000เลย โอ้โห ได้ค่าวิจัยมา750ตอนนี้ นี่เป็นรถฝั่งวิศวกรรม ตอนนี้เราก็น่าจะเล่นพวกนี้ได้ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูใหม่ครับภารกิจนี้น่าสนใจดี เมื่อกี้เราได้เล่นคันนี้ไงมันเป็นเหมือนไอ้นี่ป่ะของ คนที่มาเล่นครั้งแรกละมั้ง น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เราเลยได้เล่นคันนี้โอ้โหแหมอย่างแรงเลยครับรถคันนี้ อันนี้พวกที่ว่าเป็นผู้ไล่ล่าเนาะ ที่เราเจอในสนามรบอะครับ ก็ค่อนข้างจะมี skill นะแล้วก็มีการมีอุปกรณ์ซ่อม อันนี้มันให้เราซื้อถ้าเราจะไปซื้อกุญแจ อ๋อมันเป็นรถไอ้นี่ครับ คือเล่นไม่ได้อะแหละแต่เมื่อกี้มันให้เราเล่นเหมือนมันเป็นแบบ ภารกิจครั้งแรกอะครับให้เราเล่น โอเคครับผมสำหรับเกม World of Tanks ASIA นะครับผมก็ คลิปแรกนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวมาต่อกันว่ามาดูกันว่าตรงเนี้ย เราจะเล่น ได้ยังไงมันครั้งเมื่อกี้ที่เรากดอ่ะผมกด Thunderbolt ไปใช่ไหมครับ กด Thunderbolt ไปปุ๊บ ไงนี่ครับผมมันเด้งให้เราไปเล่นรถคันนี้ครับ โอเคเดี๋ยวเราลองมาต่อดูพวกนี้นะ ว่า เราจะเล่นได้ไหมต่อดูคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ